HONDA Accord สองจุดศูนย์ EL ปี สองพันสิบเจ็ด รถซีดานหรูมือเดียว สวยเท่มีระดับ กุญแจสำรองพร้อม สอง ชุด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน Daytime Running Light กระจังหน้าโครเมียมกันชนหน้าทรงสปอร์ต ล้อแม็กขอบ สิบแปด สีทูโทน ยางคอนติเนนเทียลปี สองพันยี่สิบสอง กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้า ไฟท้ายรมดำทรงใหม่ กันชนหลังโครเมียมสวย พร้อมเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุด เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร i-VTEC ร้อยห้าสิบห้า แรงม้า ภายในทรงโมเดิร์นตกแต่งลายไม้ หน้าจอระบบสัมผัส เจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว แอร์ออโต้ปรับแยกอิสระซ้ายขวา พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control ไมล์น้อยเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ปุ่ม Push Start Honda Smart Key เกียร์ออโต้ ห้า สปีด ควบคุมระบบอิเล็กทรอนิกส์ กล้องมองหลัง ปรับมุมมองขณะถอยหลังได้ สาม ระดับ เบาะหนังสีดำแน่น ๆ ที่นั่งฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง ห้องผู้โดยสารกว้างนั่งสบาย แอร์หลัง ซี พี ดี ม่านหลังเปิดปิดไฟฟ้า พร้อมม่านบังแดดผู้โดยสาร ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น